สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาดูทุเรียนนะครับ ที่ ขั้วแตกนะครับ อาการขั้วแตกนะครับเพื่อนๆที่เกิดจาก ฝนตก แล้วน้ำเกินนะครับ หรือถ้าฝนไม่ตก แต่เพื่อนๆลดน้ำเกินนะครับ แล้วอาการมันจะไปออกที่ขั้วอย่างนี้นะครับ เรียกว่าอาการขั้วแตกนะครับ นี่ครับมัน ดูดน้ำเยอะเกินนะครับ ดูดน้ำเยอะเกินทำให้มันแตกบริเวณขั้ว หลังจากผ่านไปได้ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ มาดูนะครับ แผลก็เริ่มแห้งนะครับ แผลเขาจะเริ่มแห้งนะครับ ปีที่แล้วก็เป็นนะครับที่สวนก็เป็นนะครับ ไม่ร่วงนะครับ ไม่ร่วง แผลเขาก็จะค่อยๆแห้งนะครับ แล้วก็สามารถ อยู่จนครบซีซั่นนะครับ ก็สามารถเก็บผลผลิตไปทานได้นะครับ เจอลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆพ่นแค่ยาเชื้อรานะครับ ยาเชื้อราไม่ต้องเอาอะไรไปทา ผมไม่ได้ใช้อะไรทาเลยนะครับ ผมพ่นแค่ยาเชื้อราที่ผสมกับพวกแคลเซียมโบรอนนะครับ ฉีดเข้าที่ลูกเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ แตก แตกเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ แตกเกือบทุกลูกนะครับ นี่บริเวณขั้วเขาจะค่อยๆค่อยๆแห้งแล้วครับ นี่ครับ แผลเขาค่อยๆแห้งนะครับ พอขั้วขยายใหญ่ขึ้น เดี๋ยว แผลเขาก็จะแห้งนะครับเพื่อนๆอ่าพาเพื่อนมาดูนะครับ ที่เกิดจาก ขั้วแตกนะครับขั้วแตก บางลูกก็ไม่แตกนะครับ บางลูกก็แตก เดี๋ยวพามาดูลูกนี้ครับ แตกเยอะเลยนะครับ นี่ครับลูกนี้ แตกยิ้มแฉ่งเลยนะครับ นี่ เออเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะร่วงไหมนะครับทุกคน แต่ปีที่แล้วไม่ร่วงนะปีที่แล้วผมเป็นอย่างนี้เลย ไม่ได้ทาอะไรนะครับ พ่นก็แค่ปุ๋ย เชื้อรานะครับ ปุ๋ยเชื้อรา บวกกับแคลเซียมโบรอนพ่นใส่ลูกไปเลยนะครับ เดี๋ยวขั้วพวกนี้เขาก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็ดีเองนะครับ ไม่ร่วงนะครับ ไม่ร่วง ถ้ายอดไม่เดินยังไงก็ไม่ร่วงนะครับทุเรียน ได้น้ำไปรู้สึกว่าเขาจะ ปรับสภาพได้แล้วนะครับ หลังจากที่โดนน้ำฝน ฝนตกไปหลายรอบนะครับ ฝนตกไปหลายรอบไม่มีอาการสลัดนะครับ ลูกรุ่นนี้ไม่มีอาการสลัดนะครับ หลังจากที่ได้ฝนไปหลายรอบนะครับ เพราะว่ายอดยอดไม่ไหลนะครับ ถ้ายอดไหลนี่โอกาส ร่วงมีสูงนะครับ เนี่ยแต่ละลูก เจอการ ขั้วแตกนี่เลยครับ เดี๋ยวเขาจะแห้งนะครับ แล้วก็แห้งแล้วก็ดีเองนะครับ อาการขั้วแตกไม่ต้องกลัวนะเพื่อน ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่อาการขั้วแตกนี่ไม่ทำให้ทุเรียนของเราร่วงนะครับ นอกจากยอดไหลนะครับ นอกจากยอดไหลอาหารไม่พอนะครับทำให้ดอกไอ้ลูกทุเรียนร่วงนะครับ อ่าขั้วแตกอย่างนี้มันไม่ทำให้ทุเรียนเราร่วงนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ นี่ครับทุเรียนก็สามารถพัฒนาไป ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ทุเรียน ขั้วแตกนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนมาดูว่าทุเรียนขั้วแตกเป็นยังไงนะครับ นี่อากาศ ขั้วแตก จากการแบบน้ำเยอะ ดูดน้ำเยอะนั่นเองนะฝนตกมาสองวันติดนะครับ ตอนที่มันแตกนะครับ ฝนตกสองวันติดแล้วมันก็จะดูดดูดดูด น้ำมาไว้ที่ขั้วเยอะขั้วก็จะเป่งแล้วก็แตกนะครับ หลังจากนั้นฝนตกมาไม่มีอาการ ที่จะร่วงหรือจะแตกเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นแผลเก่าที่เขาเคยแตกนะครับ เป็นแผลเก่าที่เขาเคยแตกแล้วก็ เริ่มค่อยๆแห้งไปทีละนิดแล้วก็จะดีเอง จนกว่าเก็บผลผลิตนะก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดู ทุเรียนขั้วแตกนะครับ ไม่มีผลต่อการหลุดร่วง นะ ไม่จำเป็นต้องทาอะไรก็ สามารถหายได้ นะฉีดพ่นแค่ยาเชื้อรานะครับ ตามรอบ ของการพ่นแคลเซียมโบรอนใส่ลูกนะครับ ผสม ยาเชื้อราเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อป้องกัน เชื้อราเข้าไป ทำลายภายในลูก นะครับ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ให้ช่องเกษตรไทภูด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ช่องเกษตรไทภู จะอัปเดตให้เรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ